นอกใจฉัน ก็ฉันรักเธอ ฉันรักเธอได้ยินหรือเปล่า รักเธอมากกว่าเขาร้อยเท่าได้ไหม โอ้โอ้ก็ฉันรักเธอ ฉันรักเธอตะโกนดังๆให้เธอได้รู้สักบ้างจะได้ไม่คิด
โอ้ยล้ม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 
นอกใจฉัน
ไปไหนลูก
เชิญไปดูกีตาร์
ดูดนตรีดูดนตรี กีตาร์ตัวใหญ่ ไประวังล้มระวังล้มระวังล้ม
โอเค จับมือจับมือ เราจะไปกันต่อเลยนะฮะ
โอ้ยนั่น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 
บทเพลงต่อไปนะครับผม
ไปดูอะไรนะ ไหนไหน กีตาร์ใหญ่อยู่ไหน โอ้โห หนูจะเป็นนักดนตรีเหรอลูก เอา
ไปยืนเต้นอยู่หน้าเวที
ไปยืนถ่ายหน่อยไปยืนถ่ายรูปหน่อย
มันไม่อยู่ให้ถ่ายหรอก
ชื่อเพลงว่าสา
กีตาร์ใหญ่เหมือนของพ่อหนูเลย มันจะตกเหลี่ยมนั่นน่ะเหลี่ยมนะหัวแตกได้นะพี่เก่ง นั่นน่ะ
ฉันมีเรื่องหนึ่งอึดอัดใจ ฉันมีเรื่องใหญ่จะบอก เรื่องเดิมเรื่องเก่าเรื่องเล่านั้น เรื่องเธอกับฉันที่คิดไม่ออก
มันจะตกมันจะเจ็บ
หากมีวันไหน เธอถูกทิ้งและเธอได้เข้าใจ เธอโดนทำร้ายใจแหลก
หนูอย่าดื้อมันจะล้มมันจะล้ม
ก็รู้
มันจะล้ม
ว่ายังมีฉันที่เคยชอบช้ำเพราะเธอเฝ้าดูอยู่ กว่าจะรู้ว่าตอนนี้ ฉันสา
คนมันเยอะเดี๋ยวเขาจับไปเขาจะจับไปขายนะลูก เขาจับหนูไปขายนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวังคน
เหมือนคนใกล้ตายมาหายแล้ว
ดูคนคนชนคนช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 นน่ะเขาจับไปขายแล้วนั่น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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเขาจับหนูไปขายนะลูก
ไม่เอาอยู่นี่ไม่เอาอยู่นี่
แม่อ้ออยู่นี่แม่อ้ออยู่นี่มา
มาเร็ว
หนูมีตังค์ไหมล่ะ ไม่มี ไม่มีตังค์ก็ไม่ได้ ต้องมีตังค์ ไม่มีตังค์ก็ไม่ได้ โอ้ยระวังตกน้ำน่ะ
น้องก้า
อู้มันดื้อดื้อมาก กลัวเจ็บนะเหลี่ยมเห็นไหมเหลี่ยมอะ
อุ้ยไม่วิ่งแมว แมวเหมียว
เดินเดินเดิน ไม่วิ่ง
แมวเหมียวมาอีกแล้ว
เดินเดิน
น้องก้าไปหาแม่อ้อ น้องก้าแม่อ้ออยู่ข้างหลังนี่แม่อ้ออยู่นี่ มาเร็วมาหาแม่อ้อก่อน นี่แม่อ้ออยู่นี่
โอเค
ไม่วิ่งไม่วิ่ง เหนื่อย
ไอติมทอดเท่าไหร่พี่น้ำใส
ไอติมด้วย ไอติมด้วย
ไอติมทอดกี่บาท
เท่าไหร่99 บาท
ถ้วยนี้99 บาท โอ้ คนมีตังค์
เอาไอติมไอติมไอติมเอ้
ย่าไม่กล้าซื้อแล้ว 99 บาท
อร่อย
มันขายแพงปานนั้นน่ะ ป๊าดแพงปานนั้นน่ะ
เฮ้ยมันโทรมาจากไหน
เงินหนูนี่1,000จะไม่หมดวันอาทิตย์เดียวสิ
พรุ่งนี้ก็หมดแล้ว
หนึ่งสองสาม
ใช่ไหม เพราะว่าต้องซื้อกับข้าวกินอีก
เสื้อตัวนี้หล่อเลยเนี่ย
ตัวเล็กไปค่ะ
เออ
เออ อร่อยไหมครับ พี่น้ำสายป้อนน้องอีกหน่อย อร่อยไหม เอาครีมแบบ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ฮะ
รู้จักช็อกโกแลตด้วย
เอาน้อยมาไหนเนี่ย
ไปรอรถแล้ว
ฮะ
ไปรอรถแล้ว
รอรถยังไงกุญแจอยู่กับใคร กุญแจอยู่กับอ้อไม่ใช่เหรอ
มันบอกว่าไปไหนไม่รู้
ไม่ได้ไปรอรถหรอก อยู่แถวนี้หรือเปล่า อยากไปห้างถ้าไม่มีรถเข็นเรียบร้อยวิ่งตามทั้งวัน
วิ่งเลยกลัวมันเจ็บนั่นแหละ เหมือนเหลี่ยมชั้นเมื่อกี้ไม่กลัวเลย